เนื้อหาในวันนี้ของเราจะเกี่ยวข้องกับปั๊ม booster หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าปั๊ม booster คืออะไร จริงๆ แล้วปั๊ม booster ก็คือปั๊มน้ำอัตโนมัติที่มีกำลังส่งสูงมาก มีการใช้งานที่เหมือนปั๊มน้ำ auto ทุกอย่าง เสียบปลั๊กต่อท่อใช้ได้ทันที แล้วมันมีอะไรน่าสนใจ สิ่งที่น่าสนใจก็คือระบบ INVERTER ครับ และเนื้อหาหลักของเราก็คือระบบ INVERTER ในปั๊มน้ำ booster นั่นเอง ระบบ INVERTER เนี่ยพอได้ยินคำนี้แล้วสิ่งที่เกี่ยวข้องได้ทันทีเลยก็คือคำว่าประหยัดไฟครับ เรามักจะได้ยินคำนี้ในแอร์ ตู้เย็น ตู้เชื่อม หรือโซลาร์เซลล์ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับ INVERTER ได้มาสถิตในปั๊มน้ำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวอย่างที่ให้เห็นนี้ก็คือปั๊มน้ำ booster TBP 125i-2 INVERTER เนี่ยครับประหยัดไฟ แต่ว่าประหยัดยังไงทำไมถึงประหยัด ถ้าเราอยากรู้ว่ามันประหยัดไฟยังไง เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าปั๊มน้ำแบบปกติเนี่ยที่ไม่มีระบบ INVERTER มันมีการกินกระแสไฟอย่างไร การกินกระแสไฟหรือคำว่ากินไฟมาก จะเริ่มต้นจากจุดหนึ่งของปั๊มน้ำซึ่งก็คือมอเตอร์ เมื่อไม่มีการใช้งานน้ำปั๊มน้ำหรือมอเตอร์จะหยุดนิ่งไม่หมุน เมื่อเราเริ่มใช้งานน้ำในบ้านตัวปั๊มจะเริ่มทำงาน จังหวะตรงนี้แหละครับจากมอเตอร์ที่หยุดนิ่งจะถูกหมุนให้ไปในความเร็วรอบสูงสุดในทันที หรือภายในเสี้ยววินาที ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้ต้องใช้กระแสไฟสูงมาก มอเตอร์จึงต้องดึงกระแสไฟที่มากกว่าปกติ 3-7 เท่า เพื่อให้มอเตอร์สามารถสร้างแรงบิดในการหมุนได้ หลังจากนั้นภายในเวลา 1-2 วินาที ปั๊มน้ำก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ การที่ดึงไฟสูงในเวลาอันสั้นแบบนี้นะครับ เราเรียกกันว่าไฟกระชาก หรือกระแสไฟกระชากทำให้มีการกินไฟที่สูงมากกว่าปกติ เป็นเหตุที่ทำให้เราเปลืองค่าไฟนั่นเองครับ พอเรารู้แล้วนะครับว่าการที่เราเปลืองค่าไฟเกิดจากการไฟกระชาก เพราะมอเตอร์ต้องการดึงกระแสไฟทำให้เกิดการหมุนจากรอบต่ำไปสู่รอบสูงสุดทันที นั่นหมายความว่าถ้าหากเรามีวิธีทำให้มอเตอร์หมุนจากรอบต่ำไปสู่สูงสุดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันก็จะทำให้เราประหยัดไฟได้นั่นเอง ซึ่งตัว INVERTER นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยน INVERTER นะครับเปรียบเสมือนสมองของเครื่องใช้ไฟฟ้า หน้าที่หลักของมันเลยครับคือการสั่งการควบคุมการหมุนของมอเตอร์ จากที่แต่ก่อนครับมอเตอร์จะต้องหมุนจากต่ำสุดขึ้นสู่สูงสุดในเวลาอันสั้น หรือทันทีทันใด พอมีระบบนี้เข้ามานะครับมอเตอร์จะค่อยๆหมุนจากช้าๆจากรอบต่ำสุด ค่อยๆหมุนเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ จนสู่รอบสูงสุดเท่าที่มอเตอร์จะทำได้ พอมันสามารถควบคุมการหมุนได้แบบนี้นะครับทำให้ปัญหาไฟกระชากจะหมดไปในทันที นี่แหละครับเป็นสาเหตุว่าทำไม INVERTER ถึงประหยัดค่าไฟ และยังไม่หมดแค่นั้นครับ นอกจากแก้ปัญหาไฟกระชากได้แล้ว INVERTER ทำได้มากกว่านั้นครับ เพราะมันสามารถสั่งการควบคุมให้มอเตอร์หมุนตามปริมาณการใช้น้ำได้อีกครับ อธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับ สมมติว่าเราใช้งานน้ำปริมาณที่น้อยมาก เช่น 10 ลิตรต่อนาที หากเป็นปั๊มที่ไม่มี INVERTER แม้จะใช้งานน้ำน้อยแค่ไหน มอเตอร์ก็จะหมุนเข้าสู่รอบสูงสุดในทันที จนกว่าจะเลิกใช้น้ำนั่นเอง แต่การมี INVERTER ครับ ระบบจะตรวจจับและควบคุมให้มอเตอร์หมุนที่รอบต่ำเพื่อให้จ่ายน้ำเพียงพอกับเท่าที่ใช้แค่นั้น หากใช้งานน้อยครับ INVERTER ก็จะสั่งการมอเตอร์ว่าให้หมุนรอบต่ำๆใช้น้ำแค่ล้างมือไม่จำเป็นต้องหมุนรอบสูง หรือหากใช้งานน้ำมากมอเตอร์ก็จะถูกสั่งให้หมุนที่รอบสูงขึ้น นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้ประหยัดไฟมากกว่าเดิม เพราะว่าไม่จำเป็นต้องหมุนรอบที่สูงตลอดเวลาอีกต่อไป INVERTER ไม่ได้มีแค่ประหยัดไฟนะครับสำหรับปั๊มน้ำแล้วการมีระบบ INVERTER ทำให้ลดพื้นที่การติดตั้งอย่างมหาศาลได้เลย นี่คือภาพปั๊ม booster รุ่นเก่า และนี่คือปั๊ม booster ที่มี INVERTER ในตัว จะเห็นได้ว่าขนาดตัวปั๊มมันเท่ากันนะครับ แต่สิ่งที่ลดลงไปก็คือถังแรงดัน จากรุ่นเก่านะครับที่เป็นระบบธรรมดาจะต้องใช้ถังแรงดันขนาดใหญ่ เพื่อให้เพียงพอต่อการรองรับอัตราไหลของตัวปั๊ม booster เอง และด้วยเนื่องจากปั๊ม booster นะครับมีอัตราไหลที่มหาศาลมากสำหรับปั๊มบ้าน หากเราเปิดใช้งานน้ำน้อย ปั๊มจะเปิดและตัดอย่างรวดเร็ว เพราะว่าปั๊มจ่ายน้ำได้ปริมาณมากเกินกว่าที่เราต้องการใช้ น้ำที่จ่ายเกินมานะครับจะวิ่งเข้าสู่ถังแรงดัน เพื่อสำรองเก็บน้ำเอาไว้ นี่เป็นสาเหตุครับว่าทำไมต้องมีถังแรงดัน และสาเหตุที่จำเป็นต้องมีขนาดใหญ่มาก ก็เพื่อให้มีพื้นที่มากพอที่จะรองรับน้ำที่ปั๊มสามารถจ่ายได้นั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เราใช้งานน้ำที่ปริมาณ 10 ลิตรต่อนาที แต่ว่าปั๊มสามารถทำงานได้ 100 ลิตรต่อนาที ซึ่งมันมากกว่า 10 เท่า ปริมาณน้ำที่เกินมาก็จะถูกดันเข้าที่ถังแรงดันสำรองไว้นั่นเองครับ แต่พอเป็นระบบ INVERTER แล้วครับ ถังแรงดันที่ใหญ่เกือบ 200 ลิตร จะถูกลดลงเหลือแค่ 3 ลิตรเท่านั้น สิ่งที่ทำให้มันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เพียงเพราะเราสามารถควบคุมมอเตอร์มันได้แค่นั้นเองครับ เรื่องที่ต้องเผื่อขนาดถังแรงดันไว้จำนวนมาก เพื่อให้รองรับปริมาณน้ำส่วนเกิน เรื่องนี้จะหายไปครับ เพราะตัว INVERTER สามารถควบคุมจำนวนรอบมอเตอร์ ให้เท่ากับการใช้งานน้ำได้นั่นเอง ไม่ว่าจะใช้ปริมาณน้ำน้อยแค่ไหน INVERTER ก็สามารถควบคุมการจ่ายน้ำได้พอดีครับ ปัญหาน้ำที่เกินมาจึงหมดไปทำให้ถังแรงดันที่ใหญ่โตไม่จำเป็นอีกต่อไป เพียงแค่เราสามารถควบคุมมอเตอร์ได้ กลายเป็นว่าสามารถลดสิ่งที่ไม่จำเป็น และเพิ่มคุณสมบัติได้มากขึ้น นี่แหละครับคือความอัจฉริยะของ INVERTER นอกจากระบบ INVERTER แล้วนะครับ TBP 125i-2 ยังมีความน่าสนใจอีกอย่าง นั่นคือการ synchronize ระหว่างปั๊มน้ำ2ตัวที่สามารถสั่งการและควบคุมการทำงานของปั๊มน้ำได้อย่างรวดเร็วและอัตโนมัติ เราจะเห็นได้ว่าปั๊มน้ำ booster นะครับจะมีปั๊มน้ำ2ตัว เราอาจจะคิดว่าปั๊มมันทำงาน 2 ตัวพร้อมกันเพื่อให้ได้ปริมาณน้ำที่มหาศาล แต่จริงๆแล้วในสภาวะปกติปั๊มน้ำจะทำงานเพียงแค่1ตัวเท่านั้นครับ และเมื่อถึงเวลาที่กำหนดปั๊มตัวแรกจะหยุดทำงาน และไปใช้งานปั๊มน้ำอีกตัวแทน เราเรียกการทำงานแบบนี้ว่าการทำงานแบบสลับ หรือก็คือการสลับการทำงานของตัวปั๊มน้ำเพื่อยืดอายุการใช้งานของปั๊มไม่ให้ปั๊มใช้งานอย่างต่อเนื่องยาวนานจนเกินไป เหมือนกับว่าสลับกะการทำงานให้ได้พักบ้าง โดยปั๊มน้ำที่ไม่ได้ใช้งานจะไม่ได้หยุดการทำงานอย่างทันที แต่จะอยู่ในโหมด standby รอการทำงานเพิ่มเติม เพราะว่าถ้าหากมีกรณีที่มีการใช้งานน้ำปริมาณมากมากจนปั๊มน้ำ1ตัวทำงานไม่ไหว ปั๊มอีกตัวก็จะเข้ามาช่วยเหลือในทันที เพื่อให้มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการใช้งาน แบบนี้เราเรียกว่าการทำงานสลับบวกเพิ่ม เรามักจะเจอเหตุการณ์นี้บ่อยๆ เวลาที่มีการใช้งานน้ำจำนวนมากนะครับ เช่น ตอนเช้าก่อนไปทำงาน ทุกคนต้องอาบน้ำไปทำงาน และจะเจอบ่อยอีกที่ก็คือร้านเครื่องซักผ้า ที่เวลาเสาร์อาทิตย์มักจะมีคนเข้าร้านตลอดเวลานั่นเองครับ ข้อดีของการสลับการทำงานแบบอิสระนี้ทำให้เวลามีปั๊มตัวใดตัวหนึ่งเสีย อีกตัวยังสามารถทำงานได้ปกติทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องการขาดน้ำเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานในพื้นที่ที่ขาดน้ำไม่ได้ เช่น โรงแรม อพาร์ตเมนต์ ร้านซักรีด ร้านอาหารขนาดใหญ่ โรงพยาบาล หรือธุรกิจที่ไม่สามารถขาดน้ำได้ หากขาดไปเกิดความเสียหายแน่นอนครับ เจ้าปั๊ม booster นี่ครับจึงเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ และเป็นที่นิยมอย่างมาก และเพราะมันเหมาะกับงานระดับที่ใหญ่ขึ้นนั่นแหละครับทำให้คนปกติหรือคนทั่วไปไม่ค่อยรู้จักกันมากนั่นเอง